สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าครับผม มาเจอกันอีกแล้วครับผม สวัสดี พี่ๆ เพื่อนๆ และน้องๆทุกคนครับผม เวลานี้ผมก็จะมาเดินตรวจพื้นที่ในโรงงานที่ผมทำประจำทุกๆวันนะครับผม ก็เดินตรวจผม แม้จะเป็นช่วงเช้าหรือกลางคืนก็ ก็ตรวจพื้นที่ครับผม มาดูกันเลยนะครับผม ว่าผม หัวเดินตรวจพื้นที่ ในโรงงาน เพื่อจะได้ลงคลิป เอาไปลงใน YouTube ครับผม เนี่ยครับผม โรงงานที่ผมได้ทำ เป็นโรงงานที่ทำสแตนเลสครับผม งานสแตนเลสนำออกอันนี้ก็เป็นศาล ศาล เป็นศาลพระพรหมครับผม เป็นศาลหน้าของบริษัท ก็สวยงามครับ ตั้งอยู่ที่ด้านหน้าของโรงงาน นี้จะเป็นโรงงานเข้าครับ ประตูเข้า เป็นโรงงานใหญ่ครับผม เป็นโรงงานเนี่ยเป็นด้านข้าง นี่ครับ บรรยากาศ ยามเช้าๆแบบนี้ครับผม ก็อากาศก็สดชื่นแจ่มใส ดอกไม้ก็ ก็สวยงามครับผม งามก็สวยงาม ก็ถ่ายคลิปลง YouTube นี่แหละครับผม ไม่มี ไม่มีช่วง ที่บรรยากาศดีๆ ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ผมมาทำงานที่กรุงเทพก็ ถ่ายในกรุงเทพนี่แหละครับผม ไงก็ กดถูกใจ กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม กับน้องใหม่ ที่ หัดทำ YouTube นะครับผม ก็ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ก็มีคลิปอะไรผมก็จะลงเลยล่ะครับ ลงลงต่อเนื่อง อ๋อเขาแนะนำให้ลงต่อเนื่องคลิป ต่างๆ ลงสม่ำเสมอ ถ้าในอนาคตถ้ามีคลิปดีๆผมก็จะ ลงให้ แน่นอนครับผม ครับนี่ก็เป็นสแตนเลส นะครับโรงงาน อากาศสดชื่นครับอากาศดีมากเลย ฟ้าฝนครึ้มก็ไม่ครึ้มเท่าไหร่แล้วครับมัน อากาศตอนเช้าๆก็อย่างเงี้ยครับผม อากาศสดใสหายใจ เข้าเต็มปอดครับผม อากาศสดชื่นศาลครับศาล ศาลเจ้าที่ศาลเพียงตา ไปดูขนมแม่ค้าเดี๋ยวเดินไปดู ว่าแม่ค้าเข้ามายัง เผื่อได้ซื้อขนม นี่ครับ นี่ก็รถโฟล์คลิฟต์ รถทำงานของบริษัท น่าจะมาจากนอก จากนอกจากญี่ปุ่น นะครับกว้างครับกว้างน่าจะประมาณ สองไร่กว่าๆได้ครับนี่ นี่ก็ทาสี ดูแม่ค้าว่ามายังครับ แม่ค้ายังไม่มา ยังไม่มานะครับ เดินปวดพื้นที่ นะครับ กำแพง โอ้ เอ้ย มีอะไรก็คอมเมนต์ ให้หน่อยได้นะครับผม ว่าผมก็อยากเก่งอยาก รู้ ว่าเราจะทำคลิปอะไรลงดี จะได้มีคนติดตามมีคน ถ่ายคลิปอะไรบ้าง ก็ ถือว่าผมก็ได้หัดทำไปด้วยนะครับผมอยากมีประสบการณ์อยากเก่งๆก็ พยายาม มีอะไรผมก็ถ่ายก็ลงไปเลยละครับผมเราก็อยากมีประสบการณ์อยากเก่งบ้าง ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ ไม่รู้มันเป็นยังไง รอแต่คลิปดีๆมาลง ก็ ไม่รู้ตอนไหนจะได้ถ่ายนะครับมีอะไรก็ถ่ายลงไป ผมก็คิดอย่างนั้นแหละครับผมถ้า ถ้าผมคิดผิด หรือคิด ไม่ถูกก็คอมเมนต์ข้อความบอกกล่าวกันได้นะครับผม ที่ เพราะว่า ผมก็เพิ่งทำเหมือนคนที่ เขาทำก่อนนะครับผม ว่าเขาก็ ก็คงมีประสบการณ์ กว่าผมผมก็อยากจะได้คำแนะนำ บ้างอย่างเงี้ยครับ ก็พยายามถ้าไปเจออะไรหรือสถานที่ ใหม่ๆ ก็จะถ่ายลงนั่นแหละครับผม นี่ก็ เก้านาที ก็น่าเขาบอกว่าให้ได้ก็ให้ได้นะ ประมาณสิบนาทีนะครับผม มันสิบนาที ให้ได้คลิป แม่ค้าก็มาครับ ค้าก็มาเมื่อกี้ ยามเช้าๆอากาศก็อย่างเงี้ยครับ แจ่มใส อากาศดี อากาศช่วงเช้ามันอยู่นอกๆตัวเมืองครับมันไม่ใช่ในตัวเมือง ไม่ใช่ในตัวเมือง ถ้าในตัวเมืองมันก็อึดอัดรถเยอะนี่แถวแถวกระทุ่มแบน แถวอ้อมน้อย แถวสมุทรสาคร นี่ก็เป็นดอกไม้ครับผมดอกไม้จะสวยงามมากนะ ตอนเช้าๆอากาศจะ สดชื่น ดอกไม้ นะครับดอกไม้ โอเคครับ ขอฝากคลิปนี้ไว้ เพียงเท่านี้นะครับผมชาว YouTube ขอบคุณมากครับผม